อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะ องค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโอกาส พระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรราช 2567 ในปีนี้ วันนี้เป็นคืนเหตุบุญ ในห้วงเทศกาลเดือน 3 งานนมัสการน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมะนี้ถือว่าเป็นวันประชุมใหญ่ ของพระสงฆ์หมู่ใหญ่ เหตุการณ์สี่อย่างคือ